ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตามข่าวประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับเงินประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่ สี่ จะโอนเข้าบัญชีวันไหนคลิปนี้ตอบชัดนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ โดยระยะที่ สี่ นี้นะครับ เขาแบ่งเป็นประมาณ หก งวด ในงวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่สองเนี่ยจะจ่ายแล้วเสร็จนะครับภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ส่วนการจ่ายเงินงวดที่ สาม สี่ ห้า หก นี้จะจ่ายให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนกันยายน หกหก นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวสวนยางที่ได้สิทธิ์เนี่ยต้องผ่านการตรวจรายชื่อ ยืนยันสิทธิ์ในชุมชนของท่านเสียก่อน จากนั้นรอประมาณ สอง ศุกร์รอรับเงินโอนนั่นเองครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานะเงิน ยางพาราได้นะครับ ในเว็บไซต์ข้างล่างนี้เนาะสตังค์จะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วคุณก็เข้าไปตรวจสอบได้ครับ หากใครจะให้สตังค์ติดตามข่าวสารสวัสดิการอะไรก็ตามนะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวสตังค์และทีมงานจะไปตามข่าวให้ แล้วก็จะทำคลิปมาบอกคุณแบบนี้ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตังค์จะส่งข่าวให้คุณโดยตรงถึงหน้าจอครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ